สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel Hello Journey ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะสมุยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ย นั่งเรือนั่งเรือเล่นไปยังตัวเมืองสุราษฎร์ธานี ซึ่งจะใช้เวลานั่งเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที แล้วก็จะไปต่อรถ โดยสารประจำทาง ไปยังในตัวเมืองสุราษฎร์ เราจะใช้เวลาในการเที่ยวทริปเนี้ยหนึ่งวันหนึ่งวันในตัวเมืองสุราษฎร์ไปดูกันว่า เราจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปที่ไหนกันบ้าง ไปเลย แต่เดี๋ยวตอนนี้ต้องไปรีบไปซื้อตั๋วเรือก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเรือออก สิบโมงสิบโมงตอนนี้เก้าโมงสี่สิบแล้วเราไปซื้อตั๋วเรือกันก่อน สุราษฎร์หนึ่งคน
ได้นะครับสแกนจ่ายที่มีตัวไหนที่ราคานะครับบัตรธนาคารสแกนด้านในได้นะครับ
ตอนนี้เราก็ได้ตั๋วเรือมาแล้วนะ รวมราคารถแล้วก็เรือสามร้อยสิบบาทต่อหนึ่งท่าน แต่ไปเราไปขึ้นเรือกัน ตอนนี้เราก็มาอยู่กันบนเรือแล้ว เดี๋ยวเรือจะออกประมาณสิบโมง ถึงบนฝั่งก็น่าจะสักประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่ง วันนี้คนเยอะ บนเรือคนเยอะมาก น่าจะเป็นเพราะว่าวันวันศุกร์ ถ้าศุกร์เสาร์วันหรือว่าวันหยุดเนี่ย คนจะเดินทางกันเยอะ จะบอกว่าภารกิจหลักของเราในการไปเที่ยวตัวเมืองสุราษฎร์ทริปนี้ทุกคนคือการไปทำอะไรรู้ไหม ไปกินก๋วยเตี๋ยว ร้านร้านหนึ่ง ซึ่งอยากกินอยากกินมาก มันเป็นร้านมันเป็นเอ่อก๋วยเตี๋ยวเกี๊ยวปลา มันไม่แน่ใจว่ามันเป็นตำนานเป็นร้านดังหรือเปล่า แต่ที่รู้ๆร้านเปิดมานานมาก ซึ่งพอเรียนจบมาแล้วก็กลับมาทำงานเนี่ย ก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสไปตัวเมืองสุราษฎร์เท่าไหร่ ก็ไม่ได้กินไม่ได้กินนานมากแล้ว ครั้งนี้มีโอกาสก็อยากอยากจะกลับไปกินอีกครั้งหนึ่ง ไม่รู้ว่าร้านจะเปิดให้กินหรือเปล่าวันนี้ จะต้องจะต้องไปกินให้ได้ เดี๋ยวเราพาไปเดินเล่นดู อันนี้จะเป็นบรรยากาศบนเรือ ตอนนี้เราก็มาถึงฝั่งท่าเรือดอนสักแล้วนะทุกคน เดี๋ยวรอเรือเทียบท่า เดี๋ยวก็ลงเรือแล้วก็ไปนั่งรถกันต่อค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปหารถบัสที่จะไปในตัวเมืองสุราษฎร์ เดี๋ยวเอาตั๋วเนี่ยไปยื่นให้เขา เมืองสุราษฎร์ค่ะ บรรยากาศภายในรถ เอาล่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เพราะว่าทริปเนี้ยเรามีเวลา น้อยนะ เราเที่ยวได้แค่หนึ่งวัน ที่แรกที่เราจะไปสายมูอย่างเราต้องไม่พลาด เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปไหว้ศาลหลักเมืองก่อน เพื่อความเป็นสิริมงคล เราจะเดินจากคิวรถ ซีซาน ไปยังศาลหลักเมือง ซึ่งก็อยู่ไม่ไกล อยู่ไม่ไกลจากคิวรถ เดินประมาณสามร้อยเมตรก็ถึง ตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าศาลหลักเมืองสุราษฎร์ธานีแล้วนะทุกคน ไม่แน่ใจว่าเขาจะเปิดให้เข้าหรือเปล่า เดี๋ยวลอง หาทางเข้า ต้องเดินหาทางเข้า เอาจริงก็ยังไม่เคยมานะที่นี่ยังไม่เคยมา อยู่สุราษฎร์มาหลายปีก็ยังไม่เคยเข้าไปไหว้ข้างใน วันนี้ถือว่าโชคดีมีโอกาส ได้ลองเข้าไปกราบสักการะสักครั้งหนึ่ง อ๋อ ยังเปิดให้เข้าอยู่นะ ศาลหลักเมืองนี่จะอยู่ตรงติดริมแม่น้ำตาปี อยู่ตรงสะพาน สะพานข้ามแม่น้ำตาปีเลยนะ หากใครต้องการที่จะมากราบสักการะบูชาเราก็ที่นี่เขาก็จะมีเอ่อ พานพานให้ ให้ไหว้ชุดใหญ่ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท ชุดเล็กห้าสิบบาท ที่นี่เขาจะไม่รับเงินนะคะทุกคน เราจะให้เราหยอดตู้ เขาจะไม่รับเป็นเงินสด ให้เราหยอดในตู้บริจาคหรือไม่ก็สแกนโอนจ่ายผ่านบัญชีได้
ศาลหลักเมืองสุราษฎร์ธานี ที่นี่ก็เป็นหนึ่งในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และสำคัญของจังหวัดสุราษฎร์ธานี มีความเกี่ยวข้องกับความเชื่อในเรื่องของการสร้างบ้านแปลงเมืองของชาวสุราษฎร์ธานี เปรียบเสมือนเป็นหัวใจของเมือง ที่ประชาชนให้ความเคารพนับถืออย่างยิ่ง พื้นที่แห่งนี้ในอดีตเคยเป็นศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานี และได้ถูกลอบวางระเบิดจนพังเสียหาย ผู้ว่าราชการจังหวัดในสมัยนั้น ได้สั่งให้ย้ายไปสร้างศาลากลางที่ทำการปัจจุบันในเวลาต่อมา โดยศาลหลักเมืองก็ได้เริ่มสร้างขึ้นในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ศาลหลักเมืองสุราษฎร์ธานี สร้างและออกแบบเป็นสถาปัตยกรรมศิลปะศรีวิชัยที่เก่าแก่ และผสมผสานกับศิลปกรรมท้องถิ่นใต้ ตัวศาลจะมีลักษณะคล้ายปราสาทที่มีความงดงาม และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ภายในจะประดิษฐานเสาหลักเมืองแกะสลักจากไม้ราชพฤกษ์ขนาดใหญ่ แกะสลักแบบศิลปะศรีวิชัย ซึ่งเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่นคง เจริญรุ่งเรืองของบ้านเมือง ความสำคัญของที่นี่จะเป็นที่กราบไหว้ขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคล โดยเฉพาะด้านการงาน เลื่อนตำแหน่ง สอบติดราชการ การเดินทาง หรือแม้กระทั่งเรื่องโชคลาภและสุขภาพ ก็ขอให้พ่อศาลหลักเมืองคอยคุ้มครอง
และนอกจากความศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่แล้วนะ บริเวณรอบๆเนี่ยก็ดูร่มรื่นนะทุกคน อยู่ติดริมแม่น้ำตาปี เหมาะเหมาะมากกับการเดินเล่นพักผ่อนหรือว่ามาถ่ายรูปสวยๆ แต่ว่าแนะนำให้มาช่วงเช้า หรือไม่ก็เย็นๆสักหน่อยนะ เพราะว่าที่นี่เขาปิดหนึ่งทุ่ม เปิดเจ็ดโมงเช้าปิดหนึ่งทุ่ม เพราะว่าตอนนี้ที่เรามาเนี่ยบ่ายโมงเกือบจะบ่ายสองแดดร้อนมาก ถ้าผ่านมาในตัวเมืองเนี่ยอย่าลืมมาแวะเติมพลังใจที่นี่กันนะ ศาลหลักเมืองสุราษฎร์ธานีเนี่ยไม่ได้มีดีแค่ความสวย แต่ก็เติมเต็มไปด้วยเรื่องราวที่มี ความเชื่อนะทุกคน ความเชื่อ ที่มีคุณค่ากับผู้คนที่นี่มาก โอเค เราก็ไหว้ ขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคล เผื่อมีโชคลาภนะวันนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราต้อง ไปหาอะไรกินละ ร้อนมาก อยากกินกาแฟมากเลย ร้านเกี๊ยวปลาก็ยังไม่ได้ไป แต่ว่าจะเดินนะ เดี๋ยวเดิน เดินไปทางริมแม่น้ำตาปีนี่แหละ จะไม่นั่งรถก่อน เดี๋ยวจะค่อยไปนั่งรถ ทีเดียวตอนที่จะไป ที่พักดีกว่า เดินวันนี้เดิน น่าจะต้องเดินเยอะมาก ไม่เป็นไร เรามันนักเดินอยู่แล้ว ตอนนี้เราก็เดินมาถึงริมแม่น้ำตาปีนะ แม่น้ำตาปีเนี่ยเป็นแม่น้ำสายที่ใหญ่แล้วก็แม่เป็นแม่น้ำสายหลักสายสำคัญ ของชาวเมืองสุราษฎร์ธานีก็ว่าได้เลยนะทุกคน เราจะเดินเลาะเลาะริมแม่น้ำไปเรื่อยๆ ทุกคนทราบไหมว่าทำไม อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีเนี่ย หลายๆคนเขาเรียกบ้านดอน คำว่าบ้านดอนเนี่ย มันเป็นชื่อเรียกของคนท้องถิ่นที่นี่มาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วนะ ซึ่งคำว่าบ้านดอนเนี่ยมันมาจากเอ่อเป็นลักษณะภูมิประเทศที่แบบสถานที่ตรงเนี้ยพื้นที่ตรงเนี้ยมันเป็นมันเป็นที่ดอนซึ่งน้ำอ่ะท่วมไม่ถึง เขาเลยเรียกว่าบ้านดอน แล้วก็จุดตรงนี้จะเป็นจุดอู่ต่อเรือ เป็นอู่ต่อเรือขนาดใหญ่นะทุกคนของเมืองไชยาที่อยู่บริเวณปากแม่น้ำตาปีจนถึงสมัยรัชกาลที่หก พระองค์ก็ได้โปรดเกล้าให้ย้ายเมืองไชยาเดิมเนี่ยไปตั้งที่เมืองบ้านดอนในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็ทรงมีรับสั่งให้เปลี่ยนชื่อ จากเมืองไชยา มาเป็น เมืองไชยาที่บ้านดอนเนี่ยมาเป็นเมืองสุราษฎร์ธานีจนจบ ซึ่งจะเห็นได้ว่าบ้านดอนแห่งเนี้ยจะมีคนอยู่กันหลากหลายเชื้อชาติหลากหลายศาสนา โดยเฉพาะ ชาวไทย เชื้อสายจีนจะอยู่กันเยอะมาก ใน ในตัวบ้านดอนเนี่ยก็จะมีศาลเจ้าศาลเจ้าเยอะนะที่เนี่ย เพราะว่าคนไทยเชื้อสายจีนอยู่กันเยอะ ตรงนี้ก็จะมีหอนาฬิกา หอนาฬิกาซึ่งหอนาฬิกาเนี่ยสร้างมาไม่นานนะทุกคนถ้าจะไม่ผิดนะถ้าจะไม่ผิดว่ายังเหมือนยังเหมือนเมื่อก่อนอยู่หรือเปล่าทุกวันเสาร์อ่ะจะมีถนนคนเดิน ยาวตั้งแต่นี่ไปถึง สุดนู่น จะเป็นลานสวนสาธารณะผู้คนก็จะมาทำกิจกรรมกันตอนเย็นๆ หอนาฬิกานี้ก็จะ สร้างเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะสร้างลักษณะคล้ายๆกับศาลศาลหลักเมือง ผสมผสานศิลปะศรีวิชัย เราว่าเราเดินตากแดดมาพอสมควรเลย เราต้องไปหา ร้านร้านกาแฟนั่งแล้วแหละ ยังยังหาไม่เจอ ที่เราเดินอยู่ตรงเนี้ยแถวนี้เขาจะเรียกว่าตรอกจุฬานะทุกคน รู้สึกว่าเขา ก็จะมีการรีโนเวท เพราะว่าร้านอาหารร้านร้านคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยมาเปิดในซอยเนี้ยเยอะมากเลยเมื่อก่อนยังไม่ค่อยไม่ค่อยมีอะไรนะเมื่อก่อนยังเป็นบ้านเรือนเก่าๆเหมือนเป็นชุมชนคนจีนอาศัยอยู่ ตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มมีการมาเปิดร้าน ร้านอาหารเยอะ จะมีร้าน มีชาบู มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ มีเยอะนะทุกคนแถวนี้มีเยอะเหมือนร้านชาบูสะปิ้งอ่าชาบูสายพานอย่างเงี้ยมีสามสี่ร้านติดติดกันเลยนะ แล้วก็ร้านขนมหวานร้านดอกไม้ มีเยอะมีเยอะ เจอเราคิดว่าเราเจอร้าน ร้านที่เราต้องการ แล้ว ชื่อร้าน ชื่อร้านวะวะนะทุกคน
มาจากไหนครับ
มาจากเกาะสมุย
ร้อนๆเลยนะครับ นั่งรถมาเลยครับ
นั่งรถมาแล้วก็ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงร้านเกี๊ยวปลา ที่เราตั้งใจข้ามทะเลมากินแล้วนะทุกคน อันนี้คือเกี๊ยวปลาที่เราสั่งค่ะเป็นเส้นบะหมี่เหลือง โอเคทุกคนกินอิ่มแล้ว เดี๋ยวเราต้องหารถ ไปโรงแรมแล้วล่ะเดินให้เดินเดินไม่ไหวละ ร้านร้านสมพรเกี๊ยวปลานะทุกคนอยู่ใกล้กับอ่า วิทยาลัยวิทยาลัยการอาชีพอาชีวศึกษา สุราษฎร์ธานีอยู่ซอยติดกันเลยเดินเข้าซอยมานิดเดียว ครับ ไปโรงแรม เอส ยี่สิบสองเลยค่ะ
เอสยี่สิบสองที่ชะโลกรัฐ
ใช่ ได้รถไปโรงแรมแล้ว ครับ สวัสดีค่ะ
เปอร์เซ็นต์นะคะ ห้องลูกค้าชำระมาเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ชำระเป็นค่าประกันคีย์การ์ดเป็นเงินสดสามร้อยบาทนะคะให้เซ็นตอนเช็คเอาท์นะคะ
เช็คอินห้องเรียบร้อยแล้วทุกคนเราตอนนี้เราก็มาถึงที่พักแล้วเดี๋ยวไปดูห้องพักกัน ทางเดินไปห้องพัก ห้องของเรา บรรยากาศห้องพักข้างใน ที่วางกระเป๋า ดูห้องน้ำ มีระเบียง ระเบียงเห็นวิวเมือง โรงแรมค่อนข้างใหม่นะทุกคน เอส ยี่สิบสอง Hotel ถือว่าโอเค นี่ก็ยังไม่เย็นนะทุกคนเวลาบ่ายสามครึ่ง เดี๋ยวเราอาจจะต้องขอเวลาพักสักแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวสักประมาณ ห้าโมงหกโมงค่อยออกไปข้างนอก ตอนนี้เราก็อยู่ในห้างสหไทยพลาซ่าแล้วนะ เมื่อกี้ได้ทำรีเสิร์ชมาแล้วว่าจะมากินอะไรดี มันจะมีร้านสเต็กอยู่ร้านหนึ่งอยู่ชั้นสามบนสหไทย เขาบอกว่าร้านเนี้ยอร่อยแล้วก็ราคาไม่แพง ร้านนี้นะทุกคน สเต็กแอนด์กริล อาหารของเรามาแล้วทุกคน น่ากินอยู่เด้อ แล้วจะบอกว่าราคาอาหารที่เนี่ย ก็ไม่ได้แพงนะทุกคน ถือว่าเหมาะสม เดี๋ยวขออนุญาต ทานอาหารสักครู่
ก็มาถึงช่วงส่งท้ายทริปของวันนี้แล้ว ขอบคุณทุกคนที่เที่ยวไปด้วยกันจนจบทริป ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะ ว่าเราจะพาทุกคนไปเจออะไรไปเที่ยวที่ไหนอีก เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอฝากทุกคนกดติดตาม กดไลค์ และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกคลิปทุกเรื่องราวและทุกวิวสวยๆที่จะมาเจอกัน เพราะทุกทริปคือเรื่องเล่า ทุกเส้นทางคือแรงบันดาลใจ ฮาโหลเจอนี่ บ๊ายบาย